เราเป็นธุรกิจเกี่ยวกับสุนัขที่มีการให้บริการหลากหลายทำให้ระบบไม่สามารถจัดเก็บข้อมูลของเจ้าของและน้องหมาได้ค่ะ จนมาเจอ Sherwe ทั้งหน้าบ้านและหลังบ้านเนี่ยเรียกว่าครบมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเฟิร์นนะคะ จาก Heart Dog Cafe โรงแรมสระว่ายน้ำและคาเฟ่สำหรับทุกๆท่านที่รักสุนัขนะคะ เราอยู่ที่ย่านรามอินทราค่ะ เราตั้งใจที่จะให้พื้นที่นี้นะคะ เป็นพื้นที่ที่ให้ผู้ปกครองและลูกๆนะคะ น้องหมามาสร้างความอบอุ่น และก็มาทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ ค่ะ ก่อนหน้านี้เราก็ใช้ระบบ พี โอ เอส นะคะ เหมือนกับร้านอื่นๆทั่วไป แต่ว่าเนื่องจากเราเป็นธุรกิจเกี่ยวกับสุนัขที่มีการให้บริการหลากหลายนะคะ ตั้งแต่สระว่ายน้ำ โรงแรม คาเฟ่ ทำให้ระบบไม่สามารถจัดเก็บข้อมูลของเจ้าของและน้องหมาได้ค่ะ แล้วก็ไม่ทราบว่าประวัติการใช้งานของน้องหมาล่าสุดเป็นยังไง ประเภทขนหรือประเภทสายพันธุ์ของน้องหมา ทำให้ทุกอย่างเนี่ยเวลาต้องมาจดแยกประเภท ทำให้เสียเวลามากๆเลยค่ะ แถมเกิดข้อผิดพลาดด้วย เราเลยต้องหา พี โอ เอส ที่ตอบโจทย์กับร้านเรามากกว่านี้นะคะ จนมาเจอ Sherwe ตอนแรกเนี่ยก็ยังไม่มั่นใจ แต่พอได้ลองมาใช้จริงเนี่ยก็คือว้าวเลยค่ะ เพราะว่า Sherwe เนี่ยมีฟีเจอร์ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับกับ Pet Business จริงๆ ทั้งระบบการจัดเก็บข้อมูลของเจ้าของและน้องหมา ระบบแพ็กเกจ grooming การนัดหมาย การขายทั้งหน้าบ้านและหลังบ้านเนี่ยเรียกว่าครบมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะลูกค้าของเราประทับใจมากๆเลยค่ะ ที่เราจำข้อมูลของน้องหมาได้ทุกตัว พนักงานก็ทำงานได้ง่ายขึ้น ตั้งแต่ระบบเช็คยอด ระบบการปิดบัญชีนะคะทำให้ทุกอย่างเนี่ยประหยัดเวลามากๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังทำธุรกิจเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงหรือว่า Pet Shop นะคะ อยากให้ลองเปิดใจกับ Sherwe ค่ะ เพราะว่ากล้าบอกเลยว่าระบบของ Sherwe เนี่ยครบถ้วนแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้อย่าง professional จริงๆค่ะ